สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดรมณียารามครับตำบลต้นธงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ เป็นวัดที่มีการจัดงานลอยโขมดครับ ซึ่งเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในล้านนาและหนึ่งเดียวในโลกครับ
กราบนมัสการ
มือเนอร์ในโอกาสวันนี้ได้เวลาอันเป็นมหามงคลที่เราจะได้เปิดอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีนะครับเก้านาฬิกาหกนาทีเลขดีเลขงามขอนิมนต์พระเดชพระคุณได้เปิดอนุสาวรีย์พระแม่เจ้าจามเทวีณกาลบัดนี้ไวยสาครับผม เก้านาฬิกาเจ็ดนาที ก็มีคุณูปการต่อบ้านต่อเมือง อย่างที่ทุกเต้าปกห่มรักษาพี่น้องเจ้าบ้านเจ้าเมืองละปู
ครับสวัสดีครับวันนี้ทีมคณะจ้างฟ้อนบ้านริมกวงนะครับ ได้มาฟ้อนถวายเนื่องในงานขโมดนะครับวัดกุลมักตำบลต้นธงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับวันนี้ทีมงานของเรานะครับจะได้มาฟ้อนถวายองค์เจ้าแม่นะครับเนื่องในพิธีเปิดบวงสรวงนะครับเปิด อนุสาวรีย์พระนางจามเทวีนะครับที่วัดกุลมักแห่งนี้นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะได้เริ่มทำการฟ้อนกันแล้วนะครับ
แข่งทำโคมครับผมโคมที่จะใช้ทำจะเป็นรูปแบบของโคมรังมดส้มนะครับผมก็ขนาดจะอยู่ที่หกนิ้วนะครับ วันนี้ก็นอกจากเป็นโคมรังมดส้มแล้วก็จะเพิ่มในเรื่องของลูกเล่นต่างๆพวกอ่าอุบะแล้วก็อ่ากลีบบัวทองนะครับก็ถ้าถ้าเกิดยังไงก็คอยติดตามอ่าตอนเสร็จได้เลยนะครับ ขอกำลังใจด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทางกลุ่มแม่บ้านริมกวงส่งตัวแทนมาประกวดทำขโมดค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ กำลังทำเดียว
ครับสวัสดีครับวันนี้กลุ่มแม่บ้านบ้านริมกวงหมู่ที่สิบตำบลต้นธงนะครับวันนี้ได้มาร่วมในกิจกรรมงานประเพณีลอยขโมดของวัดกุลมักตำบลต้นธงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งก็ในส่วนของการประกวด ขโมดนะครับขโมดเล็กนะครับของบ้านริมกวงของเราปีนี้เราได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของเรานะครับที่ว่ามามามืดปีนี้แล้วก็ได้รางวัลที่สองกลับไปนะครับแล้วก็ปีหน้าเราคงจะได้มีการพัฒนาการประดิษฐ์ขโมดเล็กขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเพื่อที่จะได้ที่หนึ่งต่อไปนะครับแล้วก็ฝากทุกท่านมาเที่ยวงานนะครับลอยขโมดของทุกปีนะครับก็จะจัดขึ้นก่อนวันลอยกระทงเนาะเรียนเชิญทุกท่านมาเที่ยวกันได้นะครับแล้วก็ในกิจกรรมงานก็มีอะไรอื่นเยอะแยะมากมายเลยครับทั้งการประกวดขโมดเอยประกวดทำประดิษฐ์โคมเอยหรือแม้กระทั่งมีการฟ้อนเล็บถวายในช่วงเช้านะครับก็ติดตามรับชมได้นะครับขอบคุณครับผม